อ่ะมาต่อนะครับ อาจจะมีเสียงประทัดนิดนึงครับ เพราะว่าตรุษจีนจุดประทัดกันนะครับ โอเค คือถ้าเราดูดีๆเนาะสมมติเรามีเซตหนึ่งที่มีสมาชิกสามตัว อีกเซตหนึ่งมีสมาชิกที่อยู่ใน list เนาะแบบเยอะจัดเลยนะฮะอันนี้อันนี้ list มีสมาชิกเนาะเราเราควรจะใช้ใครเป็น x ใช้คุณใช้ใครเป็น y เนาะคือเราย้าย x ทุกตัวเป็น y เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้นี้เป็น x นะฮะเราก็คือแปลว่าเราต้องอัปเดตของเยอะมากเลย แล้วก็ย้ายของใน list เยอะเยอะจัดเลยนะฮะนั้นก็อาจจะเสียเวลา จริงๆเราควรจะย้ายไอ้ไอ้เซตเล็กไปหาเซตใหญ่นะเพราะฉะนั้น heuristic หนึ่งที่เราใส่ได้ก็คือเราเราก็แบบนี้ครับ คือถ้าเราเรามีมี list lx กับ ly แล้วเรารู้ว่าแต่ละตัวมีสมาชิกเท่าไหร่เนาะเราก็สามารถที่จะพยายามฉลาดมากขึ้นได้เนาะอันนี้เนี่ยผมจะเรียกเป็น optimization version หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะฮะที่เพราะว่าเราแบบทำต่ออย่างนี้นะผมก็จะทำอะไรนิดนึงฮะเราจะจะพยายามฉลาดขึ้นนิดนึง ก็คือเราจะไม่ย้ายถ้า x มัน x มันใหญ่กว่า y อ่ะ เราจะไม่ย้าย x ไปหา y เนาะนั้นเราก็จะประมาณนี้ครับ if if lx size คือ list เราต้องเก็บไซส์เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเพื่อเพื่อความสะดวกในการ optimize นะฮะเพราะฉะนั้นซึ่งถ้าใช้ list แล้วแล้ว list size ถ้ามัน list size มันใช้เวลา on อันกอก็พังเหมือนกันนะฮะก็ต้องแบบ list size เราได้คำตอบใน โอ หนึ่ง เลยนะถ้า lx size เนี่ยมากกว่า ly size เนาะสิ่งที่เราทำก็คือเออเราก็สลับ xy เท่ากับ yx นะอันนี้ Python มากเลยนะฮะก็คือสลับ สลับโค้ดที่เหลือก็เหมือนเดิมก็คือเราก็จะย้าย x ไปหา y เพราะฉะนั้นตรงนี้เรารับประกันว่าขนาดของ array x เนี่ยเอ่อ list x เนี่ยก็จะไม่ใหญ่กว่าขนาดของ list y เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายตัวเล็กเสมอนะถ้าเล็กกว่าก็ย้ายไปเรื่อยๆนะอันเนี้ยใน worst case ก็ยัง โอ เอ็น อยู่ดีนะครับเพราะเพราะว่าถ้าเซตทั้งคู่ คือถ้าเซตอันนึงเล็กอันนึงใหญ่เนี่ยมันจะย้ายแค่ตัวเล็กเนาะแต่มันก็เป็นไปได้ที่เซตหนึ่งมีแบบ n ส่วนสองตัว อีกเซตหนึ่งก็มี n ส่วนสองตัวเนาะมันก็จะเอ่อเวลา union กันยังไงก็ยังไงก็ช้าจัดนะเช่นเซตหนึ่งมี สามสิบเปอร์เซ็นต์อีกเซตหนึ่งมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ union กันก็ก็ก็แย่อยู่ดีเนาะแต่ว่าถ้าเรานึกถึงนะฮะถ้าเรามีเซตใหญ่จัดเลย n ส่วนสอง n ส่วนสอง union กันเสร็จอะมัน มันไป union กับคนอื่นได้ไหมคำตอบก็คือไม่น่าจะได้แล้วเพราะมันมันกินมันกินสมาชิกไปทุกตัวแล้วเนาะมันมันใหญ่เพราะนั้นเวลาเซตใหญ่ไป union กับเซตใหญ่อะมันมันมันก็มันก็ใช้เวลาเยอะ แต่มันเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยเพราะว่าเซตใหญ่มันมีไม่เยอะนะฮะลองลองคิดตามประมาณนี้เนาะเพราะนั้นเพราะนั้นถ้าสังเกตดีๆนะฮะ worst case เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนาะแต่ว่าถามว่า worst case เกิดบ่อยไหม Worst case เนี่ย ก็คือเกิดไม่บ่อย เพราะว่าพอเกิดทีแล้วมันเหมือนแบบ เออเซตเราใหญ่จัดแล้วอะมันจะไปเจอคนใหญ่เซตใหญ่ก็มันน่าจะได้ไม่กี่ครั้งเนาะโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพิสูจน์เอ่อ คือจากไอเดียพื้นฐานตรงเนี้ยเดี๋ยวจะพิสูจน์ว่าเวลารวมที่เราใช้ในการ union เนี่ยนะฮะ จะไม่ไม่ได้แย่เกินไปนักนะนั้นก็เดี๋ยวพิสูจน์นะครับ lemma เนาะ โอเคอันนี้เราได้ Data Structure แล้วเนาะก็คือ Data Structure เวอร์ชันหนึ่งของเรา หนึ่งจุดห้า เราเนี่ยก็คือมี มี array ไว้เก็บ ไอ ดี แล้วก็มี list เอาไว้เก็บสมาชิก แล้วก็เวลา union ก็พยายามฉลาดนิดนึงเอาตัวเล็กไป union ตัวใหญ่เนาะอันนี้เรามีศัพท์ชื่อเรียกนะฮะเขาเรียกว่า union union by size ก็คือ เอา อันเล็กไปหาตัวใหญ่ประมาณนี้นะฮะ union by size เนี่ยโอเค lemma ก็คือเราพิสูจน์ running time เราเนาะเอ่อ ตัว ไฟล์เนี่ยนะฮะไฟล์ใน โอ หนึ่ง คงไม่ต้องทำอะไรเนาะแต่ว่าเราจะพิสูจน์ว่า sequence lemma นะฮะก็คือตลอดการทำงาน ของอัลกอริทึมนะฮะ เนาะตลอดการทำงานของอัลกอริทึมนะฮะเอ่อเอ่อ union จะใช้เวลารวม ไม่เกิน O n log n นะคือ worst case มันอาจจะเป็น O n นะแต่ว่ารวมหมดตลอดคือ มัน O n ได้ไม่เยอะก็รวมทั้งหมดแล้วก็เป็น n log n เท่านั้นเองนะ อ่ะมาพิสูจน์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะ พิสูจน์ก่อนนะฮะว่าเวลาการทำงานของ union หนึ่งครั้งเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เอาแบบละเอียดกว่า O N นะฮะ โอเค สังเกตข้อแรกก่อนนะก็คือเอ่อเวลาเราสั่งสังเกตว่า สังเกตว่านะฮะเราเรียก union xy เนี่ยนะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ เอ่อ เวลาสั่ง union xy เนี่ยเราจะใช้เวลาเท่ากับถ้าเราดูเนาะ อันเนี้ย step เนี่ยคือ โอ หนึ่ง step เนี่ย โอ หนึ่ง เพราะว่าเช็คขนาดเฉยๆเนาะสลับข้าง ทั้งคู่ส่วนอันเนี้ยใช้เวลาเท่ากับขนาดของเซตที่มันมีขนาดเล็ก นะ เนาะสมมุติว่าเราเราเรียกขนาดเป็นเป็นเป็นขนาด x y แบบนี้เนาะ เราก็จะใช้เวลาเท่ากับขนาดเล็กเพราะนั้นก็ใช้เวลาทำงานในเวลา O ของ min ของขนาดของ แอล เอ็กซ์ กับขนาดของ แอล วาย คือทำงาน เป็นเวลาแปรผันตรงกับขนาดของเซตที่มีขนาดเล็กอ่ะ ก็คือเอ่อ เล็กคือ ตามขนาด เซตเล็ก โอเคไหมฮะ ตามขนาดเซตเล็ก เพราะฉะนั้นเอ่อเราก็จะคิดเวลาแบบนี้เนาะเอ่อเราจะทำอย่างนี้นะฮะ เราก็จะเอ่อเวลาเราคิดเวลาเนี่ย เราจะเอ่อเวลาเวลาคิดเวลารวมนะ เราจะ โดยโดยเอ่อคิดเวลาไปที่สมาชิกของเซตเล็กอ่ะดูไอเดียนี้ก่อนนะฮะ อันนี้อะไรเป็นอะไรที่อาจจะดู advance สมมติเรามีเซตเล็กนี่เนาะ แล้วเวลาเราสั่ง union เนี่ยทุกคนย้ายไปตรงนี้เนาะเอ่อสมมุติว่าอันนี้มีขนาดเอ่อ ly ใช่ไหมสมมติว่า ly ใหญ่กว่าแล้วกัน มีขนาด L lx อันนี้เซตเล็กใช่ป่ะ แล้วเราคิดเวลา เพราะนั้นเวลาก็เป็น O ของ L L เล็กเนาะ เราจะคิดเวลาแบบนี้นะฮะ แทนที่จะคิดเวลารวมๆตรงเนี้ย เราเอาเวลานี้ไปเก็บตังค์กับสมาชิกทุกตัวในในเซตเล็ก ก็คือบอกว่าแทนที่เราคิดเวลาทั้งหมดเนาะ เรายังไม่คิดเวลาเราเราเราจำไว้ก่อน แต่วิธีการจำคือเราบอก เอ้ยคุณ คุณคิดเวลาฝากเวลาไว้คนละหนึ่งหน่วยแบบนี้นะเหมือนเอาเงินไปฝากไว้อะคือคือคือจ่าย O O O ของขนาดเซตเล็กใช่ไหมเราก็เหมือนว่าเอาเงินหนึ่งหน่วย เพราะเนื่องจากมัน O เราคิดว่าเป็นหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะเออเราก็เอาเงินหนึ่งหน่วยไปฝากไว้ที่สมาชิกของของของเซตตัวเล็กแบบนี้นะฮะโอเคไหมฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรา union เนี่ยเราก็จะเอาเงินไปฝากที่สมาชิกแต่ละตัวในเซตเล็กทำไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเวลารวมทั้งหมดเนี่ยนะเอ่อเดี๋ยวผมเขียนนิดนึงเราคิดเวลารวมของแต่ละ union เนาะโดย ฝากเวลา ฝากนี่เหมือนแบบเงินฝากเลยเนาะไว้กับ แต่ละ element เนาะนะฮะก็ element ละละหนึ่งหน่วยนะถามว่าหนึ่งหน่วยมันมันช่วยอะไรก็คือเอ่อก็คือมันมันโอเพราะนั้นอันเนี้ยเงินที่ฝากเนี่ย ขอสรุปตรงนี้ก่อนนะฮะเงินที่ฝากเนี่ย เงินที่ฝาก เนี่ยก็คือเอ่อครอบคลุมเวลาที่ใช้เนาะมากกว่าเท่ากับเวลาที่ใช้ เพราะว่าเพราะเวลาที่ใช้มันเป็น O ของขนาดเซตเล็ก เราก็ไปฝากทุกคนคนละหนึ่งหน่วยเพราะนั้นก็พอดีนะฮะพอโอเค ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ่อทำไปจนเสร็จแล้วเนี่ย เพราะนั้นเวลารวมเราจะได้ว่าจากวิธีการ accounting แบบนี้อันนี้เขาเรียกการแบบ accounting เนาะก็คือเราทำบัญชีเนี่ย จากการทำบัญชีเนี่ยจะได้ว่าเวลารวม การทำงานเนี่ยนะฮะจะเท่ากับเงินรวมทั้งหมด ที่ฝากไว้ที่ element พวกนี้นะฮะทุกๆ element เนาะประมาณนี้ โอเค เพราะนั้นคำถามก็คือการวิเคราะห์ running time ของเราเนี่ยฮะการวิเคราะห์เวลาเนาะวิเคราะห์เวลาเนี่ยฮะก็ถามว่าเงินรวมที่ฝากไว้ทั้งหมดเยอะมากสุดเท่าไหร่ จะไม่เกินเท่าไหร่เนาะจะไม่เกินเท่าไหร่ ทีนี้เราจะวิเคราะห์ไงว่าเงินรวมจะไม่เกินเท่าไหร่ เป้าหมายของเราเนาะเป้าหมายของเราดู goal ของเรา goal เราเนี่ยเราจะบอกว่าเงินรวมเนี่ยไม่เกิน n log n นะฮะแต่ว่าเราจะวิเคราะห์ไงเนาะเราก็จะวิเคราะห์ว่าแต่ละ element นะฮะจะได้รับเงินเท่าไหร่เนาะจะได้เงินมากสุดเท่าไหร่เนาะเราเราวิเคราะห์แบบอ้อมนิดนึงเนาะคือแทนที่จะคิดว่าเวลาก็คือคิดเป็นเงินแต่จริงๆไอ้คำไอ้ไอ้คำว่าเงินเนี่ยก็คือเป็นเป็นหน่วยของเวลานี่แหละคือเราเราเราคิดคือแต่เราคิดเวลารวมเราก็คิดว่าเออเวลาทำงานเราก็เอาเอาเวลาไปเก็บไว้กับเวลาที่ใช้เนี่ยไปเก็บไปฝากไว้คุณใช้เท่านี้หน่วยนะคุณใช้เท่านี้หน่วยนะเราค่อยถามทีว่าเออเวลารวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่มันก็เป็นวิธีการวิเคราะห์เวลาแบบเอ่อแบบแบบทำเหมือนบัญชีนิดนึงนะฮะแต่ก็เวลาเรียกเป็นเงินกับเวลาก็คือเรื่องเรื่องเดียวกันนะฮะอย่าเพิ่งงงโอเคนี่เราก็ถามว่าแต่ละ element จะได้เงินมากที่สุดเท่าไหร่ทีนี้คำถามก็คือว่าเราเราได้เงินตอนไหนเนาะได้เงินตอนไหนก็คือได้เงินตอนเอ่อได้เงินหนึ่งหน่วย ตอน ตอนอยู่ในเซตเล็กเนาะในเซตเล็กของการ union เออแปลว่าอะไรแปลว่าสมมติผมอยู่ในเซตนี้เนาะผมจะโดนผมจะได้รับการฝากเงินหรือแบบคิดเวลากับผมเนี่ยผมต้องไปเจอคนที่มันใหญ่กว่าผมใช่ไหมโอเคพอรวมเสร็จผมก็กลายเป็นเซตที่มันใหญ่ขึ้นรอบต่อไปเนี่ยถ้ามีเซตเล็กๆมา union เนี่ยผมก็ผมก็ไม่ใช่เซตเล็กใช่ป่ะก็ไม่ต้องคิดอะไรใช่ป่ะตรงนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องสนใจอะไรเพราะไม่ได้ชาร์จกับผมแต่เซตผมก็ใหญ่ไปเรื่อยๆบางครั้งที่ไม่มีเวลา union แล้วผมไม่ไม่ใช่คนจ่ายอะเซตผมก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยแต่ทุกครั้งที่ผมไปผมต้องจ่ายอะผมจะไปเจอคนที่มันใหญ่ใหญ่อย่างน้อยเท่ากับผมอะนึกออกไหมฮะคือคือเราชาร์จตอนไหนบ้างเนาะเราก็คือชาร์จตอนนี้เราอยู่ในเซตเล็กไปรวมกับเซตนี้เนาะนี่รอบแรกรอบสองที่ชาร์จคือเซตเราใหญ่ขึ้นละไปรวมกับอีกคนเฮ้ยใหญ่ขึ้นมาอีกว่ะโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นทุกๆ ครั้งที่เราชาร์จโดนชาร์จเนาะนะฮะทุกๆ ครั้งที่ดูขนาดเซตที่ผมอยู่เนาะเริ่มต้นเนี่ยเซตที่ผมอยู่ให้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 เซต i ที่ผมอยู่โดนชาร์จทุกครั้งเนาะเซต i ที่ผมอยู่เนี่ยเออรอบแรกเนี่ยที่โดนชาร์จเซต i ผมก็คือเรียกเป็น เอส ไอ แล้วขนาดของเซตที่ผมอยู่ในการโดนชาร์จครั้งแรกก็คือเป็นหนึ่งแน่นอน แต่ว่าพอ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 ผมเป็นเซตเล็กแล้วไป union เซตอะเซตถัดไปที่ผมเอาไป union อะมันต้องมีขนาดอย่างน้อย S S S หนึ่งใช่ป่ะก็คือต้องมีขนาดอย่างน้อยหนึ่งเริ่มต้นก็คือหนึ่งจะโดนชาร์จได้ก็ต้องไปรวมกับชาวบ้านที่เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นผมว่าจะมีค่าต้องต้องเป็นสองเลยแหละหรืออาจจะมากกว่าสองก็ได้ เพราะฉะนั้นหลังจากไปรวมใครไม่รู้ผมจะมีค่ามากกว่าเท่ากับสองใช่ป่ะพอรอบต่อไปเนี่ยผมเอาไปรวมกับใครไม่รู้ซึ่งมันต้องมีขนาดอย่างน้อยสองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้ต้องมีขนาดอย่างน้อยสี่ นึกออกไหมฮะรอบถัดไปผมมีขนาดอย่างน้อยสี่ใช่ไหมไปรวมกับใครไม่รู้อะมันก็ต้องมีขนาดอย่างน้อยแปดเพราะฉะนั้นสังเกตว่าถ้าเราลองไล่ๆไอเดียตรงนี้ดูเนี่ยเราพบว่าเซตทุกๆครั้งที่ผมถูกเก็บตังค์อะหรือหรือเวลามันมาเก็บกับผมเนี่ยเซตผมใหญ่ขึ้นอย่างน้อยสองเท่านะฮะตรงนี้เราผมขออนุญาตไม่เขียนอย่างเป็นทางการเนาะแต่ว่าสังเกตว่าทุกๆครั้งนะทุกๆครั้งที่ union แล้วเป็นสมาชิกของเซตเล็กเนาะของเซตเล็กเราจะได้ว่าขนาดของเซตใหม่ที่อยู่นะมีขนาดเพิ่มขึ้นอย่างน้อยมากกว่าเท่ากับสองเท่าเพราะอีกเซตหนึ่งมันต้องมีขนาดอย่างน้อยเท่ากับผมอะเพราะฉะนั้นขนาดของเซตก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสองเท่าโอเคคำถามก็คือว่าแล้วเซตมีขนาดเราอยากรู้ว่ามันโดนอยู่ในเซตเล็กได้เท่าไหร่เนาะเราก็ถามว่ามีเซตมีขนาดเพิ่มขึ้นสองเท่าได้มากสุดกี่ครั้งเนาะอ่ะเซตที่ผมอยู่มีขนาดเพิ่มขึ้นสองเท่าได้มากที่สุดกี่ครั้งเราก็ต้องถามว่าเซตใหญ่ที่สุดมีขนาดเท่าไหร่เซตใหญ่ที่สุดก็คือเอ่อเซตใหญ่สุดเนาะเซตใหญ่เซตที่ไม่เพิ่มแล้วเนี่ยคือเซตที่มีขนาดเท่ากับ n ใช่ป่ะคือเซตมีขนาดไม่เท่ากับอย่างอย่างน้อยอ่ะมีขนาดอย่างน้อย n ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเอ่อสังเกตว่าเอ่อถ้าเพิ่มถ้าเพิ่ม k ครั้งเนาะเพิ่มสองเท่า k ครั้งเราได้ว่าเซตมีขนาดอย่างน้อยอะไรนะสองกำลัง k ใช่ป่ะแต่เซตใหญ่สุดมีขนาดไม่เกิน n เพราะนั้นสองกำลัง k ต้องไม่เกิน n ใช่ไหมเราก็จะได้ว่าดังนั้น k ก็ต้องไม่เกิน log ของ n log ฐานสองของ n นะเพราะนั้นเราก็เลยได้ว่าเออเซตใดๆเนี่ยจะอยู่ในสมาชิกเล็กเอ่อ element ใดๆโทษครับ element ใดๆนะจะอยู่ในเซตเล็กได้ไม่เกิน log n ครั้งใช่ไหมเพราะนั้นมันก็ถูกเก็บตังค์ได้ไม่เกิน log n บาทเพราะนั้นเวลาเรารวมนั้นรวมค่าใช้จ่ายเวลาเนาะที่เก็บกับ element ใดๆเนาะใดๆหนึ่งอันเนี่ยก็จะเป็น O ของ log n นะเพราะนั้นรวมทุก element นะนั้นรวมทุก element ก็คือใช้เวลาจะจะมีเวลาจะใช้เวลาก็คือรวมทุก element ก็คือมี n element ใช่ป่ะ ก็ใช้เวลา O n log n ตามต้องการ ตามที่เราต้องการพิสูจน์นะอันนี้ก็คือเป็น running time ของเอ่อตัว data structure ตัวนี้เนาะข้อเสียของ data structure ตัวนี้มีอะไรบ้างนะฮะฝากคิดนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีก data structure หนึ่งนะครับ data structure เนี่ยโดยรวมอะเวลาก็โอเค ทีนี้ถ้าเราไปใช้ในการทำ implement Kruskal เนี่ย เวลามันก็จะโอเคเหมือนกันเพราะว่า เพราะเราจำได้ใน Kruskal เนี่ยเราจะสั่ง find m รอบเนาะเดี๋ยวตอนเรียน Pop Solve เราไปดูอีกทีหนึ่งเราสั่ง find m รอบแล้วก็สั่ง union n รอบแต่ union รวมเวลาทั้งหมดก็ไม่เกิน O n log n ใช่ป่ะ find O m ครั้งแต่แต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาเอ่อ O หนึ่งเพราะนั้นเวลารวมก็เป็น n log n บวก m แล้วก็บวกเวลาที่ sort เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ m บวกเวลา m log m อีกทีก็อันกอก็จะแบบค่อนข้างก็เป็น m log m ครับเร็วใช้ได้เลย แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันสำหรับ data structure ตัวนี้แต่ว่ามองในแง่ของการ implement Kruskal เนี่ยก็ work เลยนะฮะได้ได้อันกอร์ที่แบบ near linear time m log n นะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวฝากคิดนิดหนึ่งว่ามีข้อเสียอะไรแล้วเดี๋ยวไปดูอีก data structure หนึ่งครับ ขอบคุณครับ